คุณผู้ชมคะการฝึก Hanuman Guardian ได้สิ้นสุดลงไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแต่อีกหนึ่งการฝึกที่กองทัพไทยให้ความสำคัญนั่นก็คือการฝึกช่วยชีวิตสุนัขทหารรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณธมนรัตน์ขันธวินหุค่ะ
ขออนุญาตรายงานสุนัขมีอาการบาดเจ็บที่สะบัก เลือดจำนวนมาก ข้างขวาข้างขวาเป็นแผลขนาดใหญ่เลือดออกมาก
เตรียมเคลื่อนย้ายไปจุดปลอดภัยส่งกลับ
การปฐมพยาบาลสุนัขทหารจำลองระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นวัตถุระเบิดภายในอาคารเป็นอีกหนึ่งการฝึกแลกเปลี่ยนความรู้ของผู้เชี่ยวชาญสุนัขทหารที่ต้องมีการเพิ่มพูนทักษะการช่วยเหลือสุนัขทหารนอกจากที่จะมีการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายเพียงอย่างเดียวเพราะชีวิตสุนัขทหารเป็นชีวิตที่มีค่าและมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าชีวิตกำลังพลซึ่งการให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีจะสามารถรักษาชีวิตกำลังพลสี่เท้าต่อไปได้
สุนัขทหารนะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับในการเพิ่มศักยภาพในการทำงานนะครับดังนั้นเองเนี่ยการที่เรา สามารถทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ในพื้นที่ที่มัน ฉุกเฉินนะครับก็คือจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตกับเขาครับผมข้อมูลจากทางทางต่างประเทศนะครับก็คือสุนัขเนี่ยส่วนมากแล้วจะเสียชีวิตจากการขาดเลือดนะครับดังนั้นเองเนี่ย หัวข้อที่ ผู้บังคับสุนัขแล้วเจ้าหน้าที่สัตวรักษ์เนี่ยที่จะต้องทำก็คืออาจจะต้องแบบทำการห้ามเลือด ในระยะเวลาที่มันเหมาะสมครับผม การฝึก เค ไนน์ ที ซี ซี ครับผมหรือชื่อเต็มๆว่า เค ไนน์ Tactical Combat Casualty Care นะครับก็คือเป็นการ รักษาสุนัขที่ได้รับบาดเจ็บในสนามครับผมซึ่งผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยนะครับก็จะเป็น ผู้บังคับสุนัขนะครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่สัตวรักษ์นะครับเพื่อทำการรักษาเร่งด่วนใน พื้นที่ที่มีการต่อสู้กันครับผมเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของสุนัขทหารครับผม
สำหรับการฝึกผสม Hanuman Guardian สองพันยี่สิบห้า เป็นการฝึกร่วมระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐโดยทั้งสองฝ่ายได้เข้าร่วมการฝึกและประเมินการฝึกเป็นเวลา สิบ วันเต็มทั้งการฝึกภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยในพื้นที่ของกองพันสุนัขทหารจังหวัดนครราชสีมาเป็นการฝึกแลกเปลี่ยนความรู้ของผู้เชี่ยวชาญด้านสุนัขทหารโดยเฉพาะเน้นการจำลองสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนสุนัขทหารและการรักษาพยาบาลสุนัขทหารทางยุทธวิธีรวมถึงการส่งกลับสายแพทย์
ลักษณะการฝึกเราจะแบ่งในสอง สองส่วน ซึ่งเป็นแยกแยกฝึกในส่วนของเกี่ยวข้องกับสุนัขทหารนะครับ ในส่วนที่หนึ่งก็เป็นการฝึกทางยุทธวิธีนะซึ่งเราใช้ ภาษาอังกฤษว่า Military Working Dog นะครับก็คือเป็นการฝึกในเรื่องของการปฏิบัติของ ผู้บังคับสุนัขกับสุนัขทหารที่เป็น buddy ในการปฏิบัติงานร่วมกัน ในการฝึกก็เป็นการปฏิบัติของชุดสุนัขที่เข้าร่วมกับกำลังรบหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลาดตระเวน หรือการปฏิบัติในพื้นที่ที่จำกัดในส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นการฝึกในเรื่องของ Animal Care หรือว่าการรักษาการดูแลสุนัขในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ทางยุทธวิธีนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการฝึกในเรื่องของการปฏิบัติเมื่อสุนัขได้รับบาดเจ็บ หรือ อันตรายจากที่เกิดจากการปฏิบัติภารกิจของทางยุทธวิธีมา นอกจากนี้ก็จะเป็นแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของการทำอัลตราซาวด์ในสนาม หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาฟัน การถอนฟัน นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าสุนัขเองก็มีโอกาสบาดเจ็บในระหว่างที่หรือว่าเกิดขึ้นได้ในตลอดเวลาเหมือนกับคนเรา อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการเรียนรู้กันในเรื่องของสัตว์ ในการปฏิบัติภารกิจเนี่ยสุนัขก็ต้องไปอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการนะครับก็จะเป็น งู ตะขาบงูพิษหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ก็เป็นการแลกเปลี่ยนว่าเขาเกิดลักษณะถ้าถูกสัตว์เหล่านี้ ทำอันตรายเนี่ยจะมีลักษณะไงแล้วก็มีวิธีการแก้อย่างไรนะครับอันนี้คือส่วนที่เราทำการฝึกอยู่ครับ
ทั้งนี้สุนัขทหารที่ผ่านการฝึกสนับสนุนทางยุทธวิธีจะถูกส่งไปยังหลายหน่วยทหารทั่วประเทศและการฝึกกำลังพลเพื่อให้ความช่วยเหลือดูแลสุนัขทหารเมื่อได้รับบาดเจ็บจึงต้องฝึกฝนควบคู่กันไปด้วยทั้งนี้ทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จะต้องฝึกกับเหตุการณ์จำลองซึ่งกองทัพบกสหรัฐได้ส่งสุนัขจำลองมาร่วมในการฝึกซึ่งต้องทำงานให้สอดคล้องรวดเร็วในเวลาและสถานที่ที่จำกัดเพื่อประเมินอาการของสุนัขทหารก่อนจะทำการส่งกลับสายแพทย์เพื่อทำการรักษาสุนัขให้ปลอดภัยต่อไป
มีประโยชน์อย่างมากครับสำหรับการฝึกกำลังพลของเราในแง่ของการ ปฐมพยาบาลทางยุทธวิธีนะครับ ของสุนัขทหารในพื้นที่การปฏิบัติการเนื่องจากว่า เมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยถ้าเราปฐมพยาบาลได้อย่างไม่ถูกวิธีนะครับจะเพิ่มการสูญเสียมากกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเราได้ รับการฝึกและสนับสนุน สุนัขจำลองแบบนี้นะครับก็จะทำให้กำลังพลของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการรักษาพยาบาลในพื้นที่สนามรบในพื้นที่จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนื่องจากว่าอันนี้สามารถจำลองการมีเลือดออกได้เสียงร้องนะครับการ เจาะปอดหรือ แม้กระทั่งมีไส้ออกมาขาขาดเงี้ยครับก็สมจริงมากขึ้นแล้วก็มีการแก้ไขสถานการณ์ได้ดีขึ้นมีการเจาะแทงเส้นเลือดได้นะครับดังนั้นอันนี้ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ ทำให้กำลังพลเนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพในตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับในการฝึกในแต่ละครั้ง
การฝึก Hanuman Guardian 2025 ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อแลกเปลี่ยนเทคนิคทักษะและประสบการณ์ระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐเสริมสร้างความพร้อมในการปฏิบัติงานร่วมกันในอนาคตและเพิ่มขีดความสามารถของหน่วยรวมถึงความมั่นคงในการป้องกันและรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งนับเป็นความร่วมมือที่ประสบความสำเร็จระหว่างสองประเทศเป็นอย่างดี และกองทัพบกไทยสามารถนำความรู้ไปเพิ่มพูนทักษะกำลังพลให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วย ทีมข่าวสายทหาร ททบ ห้า รายงาน